สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับมิตรเคจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมจะแนะนำเครื่องเชื่อมท่อพลาสติกแบรนด์ POLO รุ่น THJ-40 ผู้ช่วยมืออาชีพสำหรับการเชื่อมท่อพลาสติกครับ เครื่องเชื่อมท่อพลาสติกตัวนี้จะเหมาะกับขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์ตัวนี้จะมีชุดประกอบหัวเชื่อมท่อเป็น D20 D25 D32 และ D40 นะครับเหมาะกับเชื่อมท่อประเภท PB และ PP-R จุดเด่นของมันก็คือระบบการทำความร้อนแบบ Fusion System คือการถ่ายเทความร้อนอย่างทั่วถึงและให้อุณหภูมิอย่างคงที่ให้ความร้อนอยู่ที่ 260 องศาซึ่งเป็นความร้อนที่ทำให้ท่อหลอมรวมกันได้นอกจากนี้ก็ผ่านมาตรฐานยุโรปก็คือ CE และมาตรฐาน ROHS จากด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีท่อพลาสติก ตัวอย่างนี้จะเป็นท่อพลาสติก PP-R ขนาด D25 นะครับและข้อต่อเริ่มแรกมันจะเป็นไฟสีแดงร้อยไฟสีแดงเป็นไฟสีเขียวแสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเชื่อมท่อโดยเอาข้อต่อนั้นเสียบเข้ากับรูเล็กส่วนท่อนั้นจะเสียบเข้ากับรูใหญ่นะครับ รอประมาณ 3-5 วินะครับให้ถอดออกแล้วก็เชื่อมท่อทันทีนะครับ ก็เชื่อมได้สมบูรณ์นะครับ สำหรับการเชื่อมท่อพลาสติก PP-R นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้กาวหรือน้ำยาสารเคมีใดๆเราใช้เครื่องเชื่อมท่อ POLO ก็สามารถเชื่อมท่อได้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำสินค้าจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันข้างหน้าสวัสดีครับ